เดี๋ยวไปงาน Nine Entertain ต่อ ปิ่น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนี่
เราจะมาดูพี่พีนกิน
แซลมอนกันนะคะ
กันนะคะ
ขอบพระคุณแฟนคลับทุกๆคน
ค่ะ
สุดที่น่ารักของเรา
ของพี่พีนสุด
น้องปิ่นผู้ซึ่ง
ๆผู้ซึ่ง
กินไม่กินแซลมอนดิบ กินไชเท้าไปลูก
ให้กินไชเท้า สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ หิวเลย มีความหิวน่ารัก โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่จุดจุดจุดนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหอมมากเลยนะคะและตอนนี้นะคะ แต่กินไม่ได้นะคะ ป๊าป๊า ฮัลโหล กู ฮัลโหล ฮัลโหล
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยิ้มอะไร มีความยิ้มหวานนะคะ ตอนนี้เราก็มารอซ้อม เพลงต่อนะคะ ไอ้
ปิ่นต้องดูด้วยว่ามือพี่ถืออะไรอยู่อย่า
โอ้ย
มาจับ
มาจับเลยมาจับเลย
เอาแล้วพี่บีไปไหนอ่ะ
พี่พีนสีผมสวยพี่พีนสวย
ขอบคุณค่ะ
นี่ไงอีเต้ง นางก็ตายฝัก
มีพี่บิ๊กไหมมีค่ะ นี่ไงพี่บิ๊กแห่ จุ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  งำงำ มีความหิวกินมือพี่โบงำ นี่นะคะคือความซื่อบื้อของคนนะคะ ทำเป็นซ้อมเต้น
ไม่ต้องรับสาย
ซ้ายถ้าเธอไม่ปึ้ง น้ำตาไหลกันเป็นแถบ
ไม่ต้องรับสายได้เลือดเลยกู
นี่คือมายากลเปลี่ยนหน้าค่ะ ว่างนะคะอีกนานเลยนะคะ ถามพี่พีน ตอนนี้พี่พีนกินอยู่นะคะ
เก้าอี้ไหม
พี่ค่ะ
หรอ
จริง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 
เดี๋ยวก็
พี่บิ๊กอ้าว ตอนนี้พี่บิ๊กไป ถ่ายรูปอยู่นะคะพี่โบพี่โบโอ้ยคิดถึงอ่ะน้องๆคิดถึงพี่โบนี่คือ
สวัสดีครับ คิดถึงเหมือนกันครับ
คิดถึงเป็นเคสโอ้ย กู
สวัสดีครับ
พี่น้ำพึ่งไม่มาค่ะ พี่น้ำพึ่งไม่ได้มานะคะพรุ่งนี้พี่น้ำพึ่งจะมาพรุ่งนี้เราจะเจอกัน8 คนเลย พี่โบ น้องยิ้มน้องมีเขิน จัมโบ้อยากเห็นหน้า จัมโบ้อยากเห็นหน้า มีความติดทวิตเตอร์ค่ะ คิดถึงพี่จัมโบ้ ถ้าคิดถึงกันก็ต้องวันที่11กับ12ไปซื้อบัตรนะคะคอนเสิร์ตพี่บี ยัง ได้ค่ะแต่พี่บิ๊กหายไปรอแป๊บหนึ่งนะคะพี่บิ๊กจะมานะคะ โอเค พี่บิ๊กมีแต่คนถามหาผิวพี่บิ๊ก คุยเร็วเป็นภาษาหนังจีน
พี่บิ๊กอิ่มอยู่ตอนนี้
<laughs> พี่บิ๊กพูดไม่ออก
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ค่ะดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ
พี่สวัสดีครับ
พี่ไม่รีบมา
พี่สวัสดีครับ
พี่บี้สวัสดีค่ะ
ครับ
ไม่รีบมา
เสร็จเร็ว
เสร็จเร็วครับ
จริงเหรอ
ครับพี่ครับ
ประมาณ4 ทุ่ม
ครับ
ได้รอก่อนนะเดี๋ยว5 ทุ่มค่อยว่ากัน อะไร
เป็กพิกเจ้าครับ
ดีครับ
สวัสดี
เฮ้ยทำไมเราอยู่ชั้นนี้สิว
มันที่จุด
แกทักฉันแกต้องเป็น
นี่ไง ไม่ตอนนี้ไม่พี่บีตอนนี้ไม่เป็นอย่างนี้
เออ
พี่บี้สวัสดีค่ะ
อะไรนะโอ้โหเป็นสิวมันยังมา
พี่บี้สวัสดีค่ะ
นี่เป็น
ไลฟ์ใส่
เบื้องหลังของ ท่าเต้นให้พี่บี้ใช่ไหมครับ
ไม่ มันกบได้พวกเนี้ย
บอกได้แค่รัก
แต่มันไม่ปูด
มันไม่ปูดไม่ปูด
เธอ
ประจำเลยจุดยุทธศาสตร์ของสิวเลยอะ
จุดยุทธศาสตร์ของ
อะไรนะ ไปดมตูดหมา
เมาเหรอ
เออใช่ เมามึง ใจสั่นเลย
นี่
โอ้โหนี่เพลงที่ต้องร้องครับพี่
ใช่
สุดยอดเลย
การเป็นนักร้องมันไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วเว้ย
สุดยอดเลย
ห้องตึงหมดเลยครับว่าห้องน้อยน้อยน้อยครับพี่
ห้องเนี่ยครับ
โอ้แต่ละ
ตึงปึ๊กเนี่ยค่ะ
ห้องทั้งปึก
ถึงเทียบคีย์
น้องๆคิดกันบ้างไหมยังนี้
จะได้ให้ QC เขา
สวัสดี
คีย์ดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ที่แบบเทียบคีย์ก็ได้
ฮะ
สามเพลงใช่ไหมครับ
คนละเพลงไง
อ๋อคนละหนึ่งเพลงเลย
สามเพลงคืออะไร
อ๋อพี่
พี่
อ๋อ
คิดเผื่อมาครับคิดเผื่อ
เขาให้คิด
อ๋อคิด
ค่ะ
มาสามเพลง
เผื่อมาอ๋อคนละสามเพลง พี่ไม่รู้เพลงน้องๆบ้างยัง
ยังเดี๋ยวไปเจอกันข้างในเลย
อ่ะ
มันเดี๋ยวทำของเราให้เสร็จก่อนนะจะเที่ยงคืนค่อยทำน้องเขา
ได้ได้ได้เที่ยงคืนค่อยทำน้อง
งั้นเดี๋ยวหนูหลับรอค่ะพี่ ไหน
พี่งานเช้าเปล่าวะ
6:30 7 โมง
แล้วนี่แหละทำสี่คนให้เสร็จก่อนให้เขากลับได้
อยากกินอ่ะพี่พีนชิมหน่อย
บ่ายสอง T D N R C A
เหมือนหอยอ่ะ
P
เห็นไหม
N
คล้ายๆหอย
บิ๊กเป็นไงบ้างอ่ะ2 วันแล้วใช่ไหม เป็นไงบ้าง
ยังไงคือนะครับพี่
เป็นไงบ้างชีวิต
ก็ผม เจอคนเขาก็จำได้เยอะพี่
ทำได้อะ แล้วเราทำไง
ก็
เคยจัดฟันค่ะ
ทำตัวเหมือนเดิม
สวัสดีเฮฮาอ่ะ
ยังไงเหมือนเดิมครับ
แล้วไปไหนมาไหนยังไง
ยังไม่ได้ไปไหนมาไหนกับเอง
มาก
ไม่อยากดูเพดานเหรอคะดูสิวนะคะ
ก็เรียนสู้วันหลัง
แต่ตอนเช้าขึ้นบินไป
อ๋อ ยังโอเคอยู่ช่วงแรก
ถ้าเราจะมีพ่อสวยขนาดนี้อ๋อ
ไปเรื่อยๆดิ
น่าสนใจเนอะลูกเนาะ
ค่อยๆดิ
มีความเป็นเชอร์มาน
รู้หมดได้ไง ค่อยๆไปเรื่อยๆนี่ทีเลย
ปวดฉี่ <laughs> พี่พีนทักทายหน่อยอ่ะ
มีความค่ะลูกค้า
น้องกีตาร์ด้วยเหรอ
เวลากินเนี่ย ก็จะมีความอร่อย
<laughs> พออร่อยก็ไม่อยากพูดอะไรเลย
พอมีความอร่อย พี่ก็มีความอร่อยไปเรื่อยๆก็จะมีความไม่คุยอะไรเลยพอพี่อร่อยพี่หิว
<laughs> มีความหิวนะคะ
นั่นแหละค่ะ
ได้เลยค่ะตามนั้นเลยค่ะ ห้ามรบกวน
แต่ว่าก็ ไฮๆนะคะทุกคน
เสียหายนะคะ
สวัสดีนะคะ แล้วก็ ใช่ค่ะ
มา
ยิงเข้าไปลูกหนึ่งตั้งแต่เล่นมาสนามเนี่ย ดีใจบ้านแตกฝันดี ฮะ
โชว์ฟันหน่อยค่ะ ฟันสวยจังเลยค่ะ โชว์ตรงนี้ด้วยค่ะฮัลโหล <laughs> ค่ะ ตอนนี้พี่โบก็มีที่ดินเยอะนะคะพี่โบก็แบ่งที่ดินขาย
ทำน้องก่อน น้อง
<laughs> เราเล่น
ก็เดี๋ยวเรามาเลือกด้วยกันข้างในก็ได้
ฮัลโหล
พี่พินครับบูเชดนี้
ฮะ
บูเชดนี่แกรมมี่ไหม
แล้วก็ยังไงเขา เตรียมเนื้อมา
พี่จัมโบ้บอก อยากให้พี่จัมโบ้เปิดเหม่งไม่ได้ค่ะพี่จัมโบ้ยอมตาย เกิดอะไร
น้อง คือมาเพื่อ คอนเสิร์ต
จะหยุดวันจันทร์วันเดียว
มันเรื่องเพลงเรื่องอะไร
ก็ถ้ามันมีสอบมันก็หยุดสอบ
จำพี่ลูกหมีได้ไหมจำได้ค่ะแป้งวรรณพรกสินศรีเพื่อน ฮัลโหลจำได้สิจ๊ะ เพื่อนรักของฉัน
น้องบอกนั่งดีๆพรุ่งนี้เขาเช้า
เกงในออกใช่ปะ
ก็ไม่ได้
ดูไม่ได้
เพราะว่าน้องปิ่นอันก็ Live อยู่ครับน้องปิ่น Live อยู่ไม่รู้ว่าเห็นบ้าง
ไม่เห็นค่ะ
ครับ เฮ้ยรองเท้าหนังเหรอ
หนังแท้เลยพี่
มันให้ชอบมากเลยอะ
สวยไหม
น้องคือมาเพื่อนนายเอ็นเพราะฉะนั้นเรา work
อ๋อเหรอ เฮ้ย
ถึงเมื่อไรไม่รู้
ได้
รู้แต่จะรักทุกนาที
พี่ไปนายเอ็นป่ะคะ
ไปก็แกก็ร้องเพลงกับฉัน
เออใช่
ก็พรุ่งนี้ไง
แปลก
ถามทำไม
เออ
ขอพี่โบอีกรอบได้ไหม ดูทำไมคะหน้าพี่โบ
ฉันก็ว่าอะไรวะ
ฉัน
ถ่ายรูปกับพี่คนสวยมาก
พี่คริสคอรัสไม่อยู่ค่ะ
เฮ้ยแกแป๊บนึงพี่ถ่ายรูป
ไม่มีลิปติดฟันแล้วค่ะ
แป๊บนึง
บอก ได้แค่ รัก
เค็มปีเลย
มากกว่าเค็ม รักเธอ มากมาย
โทรศัพท์เราด้วย
ไอ้บิ๊กกินข้าวแล้ว
ตอนนี้ก็พี่บี้ก็ได้มาแล้วนะครับ เราก็เตรียมพร้อมกันที่จะท่องยุทธภพไปด้วยกัน
ท่องยุทธภพคืออะไรอธิบาย
ท่องยุทธภพคือการที่เราจะต้อง ร่วม ฝึกซ้อม เพลงที่จะไปโชว์งานพี่บี้ด้วยกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ จะลองให้พี่บี้ร้องลูกทุ่งด้วย
ขออื้อเลย
เฮ้ย
มันเอาแต่พ้าไม่กินไม่นอน
มีความสุข
โปรดเธอนะขอวอน หยุดน่ารักได้ไหม
โปรโมทและเข้ารายการพรุ่งนี้
อ๋อได้ค่ะ
พี่หนุ่มอ่ะอีนุ่นก็ได้ลูกเอากระเป๋าเอาฝากกระเป๋า Live
ให้
พี่ปีถือไลฟ์ด้วยเนาะ
เออ พักก่อนก็ได้
ไป
ตรงนี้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 
ถึง
อืม
โอเค thank you ค่ะ ดีไหมใจฉันกำลังละลาย ละลาย
แพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่ได้กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้ง
โปรดเถอะนะขอวอน หยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้โว้โว้
เย่เย่
โว้โว้เย่เย่โว้โว้เย่เย่ เบื่อหรือยังคะ ถ้าเบื่อเราจะร่ำลากันไปเพียงเท่านี้นะคะ โอเค เบื่อกันหรือยังคะ โอเคโอเคอ่ะถ่ายพี่พิมพ์
มันเรียกว่า part อะไร
คุยกับใครก็ไม่รู้ ลิปไม่ติดฟันแล้วค่ะ เพราะว่าไม่ได้ทาลิปแบบติดฟันนะคะ
No อ๋อ AR จะจอง
ตาลอยอ่ะ โอ๊ย ไม่ลอยหรอก
เซอร์ AR จองแค่รถตู้ กับจองสาว ใช่แล้วแดนเซอร์อะแดนเซอร์เราจะไปตาม AR จะตาม
ทุกคนมุ่งมั่นในการเรียน
ใช่ใช่ถูกต้องก็คือเหมือนอาสมพี่น้ำจอง
ง่วงจังเลยคะ
AR ก็จะมา confirm โอเคใช่ใครบ้างเพลงเราซื้อเพลงให้เขานะอะไรอย่างนี้ แล้วก็เราจึง confirm อีกทีนึงคือเหมือนพี่แค่จองไป
เบื่อกันหรือยังคะ นับ1 ถึง 3นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่ะ
ตอนนี้ที่เหมือนถ้าพี่หนุ่ยไม่ว่าง ถ้าพี่หนุ่ยไม่ว่างปกติ ก็
อิจฉาละซี่หัวไม่เถิกอะ
Oh baby ฉันรักเธอเท่านั้น ให้แสงจันทร์มีเพียงเราสอง
อาจจะต้องดูเป็นงานๆไปแต่ถ้ามันมาก่อนก็ต้องให้ ใช่แต่ตอนนี้คือเหมือน ถ้าอีนี่ ก็ต้องดู นี่พี่น้ำไปไหน
ท้อแท้ไปว่าตัวเธอไม่มีใคร หวังเรื่องเธอเจอคนที่เธอนั้นไหม เธอคิดไปเองหรือเปล่าเคยมองรอบตัวบ้างไหม
เหมือนปีต้องมาจำจากพี่น้ำไม่คือ
พี่บิ๊กหายไป
พี่ไม่แค่บอกงานพี่น้ำมา อ่ะสมมติว่าโอเควันที่1มีงานพี่บีที่นี่จุดๆๆแล้วพี่ก็ต้องไปคุยกับทาง artist อีกทีหนึ่งไปถามพี่แมวว่าพี่แมวงานนี้เซลล์เป็นใครคะ
ตอนนี้ไม่มีใครคุยกับเราเลยนะคะ ทุกคนเล่นโทรศัพท์หมดเลย
ปีอะ ต่อไปเนี้ยคือเราต้องตามรายละเอียดทุกอย่างจากพี่แมว ทุกอย่างเลยว่าเขาดีลอะไรไปบ้างโอเคห้องพักเราเปิดเท่านี้ตั๋วเครื่องบินแบบนี้นะอันเนี้ยคือเราดีลตามทุกอย่าง แล้วก็แต่ว่าโอเคสักระยะหนึ่งจนเขาแบบเหมือนเขาคุยของเขาเรียบร้อยแล้วอะ ข้อมูลทั้งหมดอยู่ที่เราใช่ไหมเราก็เลยอ่ะต้องขอเบอร์ลูกค้าเพิ่มอีกทีหนึ่ง คืออันเนี้ยปีอะส่วนใหญ่ไม่คุย
เราก็จะ อยู่กันแบบนี้นะคะทั้งวัน
เวลาเรา
ครับ
เราดูแยะว่า ดูที่มันแบบ แนะนำเพื่อนอะไรเงี้ยที่มันเป็นเพื่อนของเพื่อนเนี่ย
อ๋อ
ทำยังไง
นี่เลย พี่กดอันเนี้ย คือพี่ไม่ต้องกดค้นหา แต่พี่เนี่ยอันเนี้ยก็คือ คนที่เล่น Instagram ทั้งหมดอ่ะพี่ต้องกดเข้าไปดูรูปสมมติ เนี่ยสมมติอันเนี้ยน้องผมใช่ไหมก็กดเข้าไปดูก็เนี่ยเขาจะมี IG ขึ้นมา ก็จะมีแนะนำไปเรื่อยๆพี่ก็ไหลๆไหลๆไหลๆไปเรื่อยๆครับ
เล่นทวิตเป็นแล้วใช่ไหม เล่นไม่เป็นค่ะ แต่ก็ มีไปอย่างนั้นละ โอ้ยเดี๋ยวเมาแห่
เมา
Come out
<laughs> มีความทักผิด มีความผิดเข้าเมานะคะ
ใช่
พี่จัมโบ้หล่ออยากพี่จัมโบ้จะอ้วกอย่างเดียวเลยไม่ไหวนะ <laughs> เบื่อหรือยังคะ
ข้าวเมา ให้อยู่ คุยกันได้เปล่าวันนี้ลงดีกว่าคะ
อ่ะแล้วตลก
ปิ่นฝากบอกพี่โบให้ Live บ้าง
ชุดสูงผมพี่ออฟ
เออหาละ
อินสตาแกรมพี่บิ๊ก
มันเหมือนกันสั
โคตรฮาเลย
กวันเลย
big_the star ค่ะ พี่บิ๊กมีเพจให้ติดตามไหมไม่ทราบเหมือนกันนะคะ นี่เราจะมาเปิดรายการช่วง Talk Talk นะคะ มีอะไรอยากรู้อะไรถามมาเลยค่ะ เราจะตอบให้นะคะ พี่จัมโบ้เป็นอะไรถึงอ้วก จัมโบ้แพ้ท้องค่ะ
เป็นคนน่ารักครับ
อี พี่ต้องพักผ่อนบ้างนะ พี่โบกินข้าวหรือยังคะ
เห็นแล้วครับ
โอเค เมื่อไหร่พี่ปิ่นจะมาโรงเรียนคะ ไม่มีคำตอบค่ะ เพราะว่าตอนนี้ยัง ไม่ว่างไปโรงเรียนเลย ไปประมาณอาทิตย์หน้านะคะ พี่จัมโบ้สนไหมเนี่ย อันนี้ตอบยากนะคะ ขอเพจพี่บิ๊กหน่อยได้ไหม ขอบคุณมากนะคะ
ก่อนเกามีความถามก่อนว่าวันนี้คุยกันได้เปล่าลมดีเปล่า
พี่พีมีความ <laughs> คุยกับ
คุยกับหมา
ข้าวเม่า
พี่มีความสามารถพิเศษ
พี่พีมีความสามารถพิเศษรู้ไหมคะทุกคน
ที่ถ้าทุกคนไม่รู้คือพี่ มีความคุยกับหมาได้
แล้วก็คุยกับโทรศัพท์ได้ด้วย
อ้าว
เมื่อวานเนี่ย
พี่มีความคุยกับหมาได้ถึงแม้ว่าหมาจะไม่เข้าใจพี่ พี่ก็คุยได้ พี่โมเมคนเดียวพี่มีความสุขพี่ happy
<laughs> ชอบอ่ะ ชอบความคุยคนเดียวได้อ่ะ
ใช่
วันนี้พี่พีเลิศมาก แต่งพี่วันนี้พี่พีแบบแต่งตัวสวยมาก พรีนเธอเก่ง
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้มีความปักเลือนอยู่แล้ว
รอบอย่างเงี้ย
มีความปักเลือน
ปักเรือน
เราต้องมีความเติมปากนะคะทุกคน
จัมโบ้หน้าใสจังใช้ครีมอะไรคะ
น้ำเปล่าอย่างเดียวเลยครับ
อุ้ย ฉัน
ก็ว่าไป
<laughs>
พรีนหา
อะไรคะคุณ
เขาบอกพี่พีนหาค่ะ
ขอบคุณค่ะถือเป็นคำชมเนาะ
ชอบพี่พีนที่เป็นคนอารมณ์ดี พี่พีนน่ารักมาก พี่พลอยเชอปากแดง
สวัสดีค่ะนี่พลอยท้องมารค่ะ
เออจริงท้องมันจริง
อุ้ยน่าเกลียดพี่โบ
ขี้ปุ่มหลวงค่ะขี้ปุ่มหลวง
เล่นอะไรกันตลอดเวลาเนี่ย
มีความว่า แฮ มิก ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ แฮ่ นี่ค่ะ หน้าเต็มๆ น่ากลัวไหมคะ ชอบความเล่นใหญ่ของพี่พีน <laughs> พิน
พี่เล่นใหญ่เลยวะพี่ไม่ทันได้ทำอะไรเลย
ปิ่นไปโรงเรียนบ้างไหมคะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปค่ะ บ๊ายบาย